ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ลงพื้นที่ตำบลโคกขามและพันท้ายนรสิงห์เพื่อติดตามการแก้ปัญหาน้ำท่วมขังจากน้ำทะเลหนุนให้กับประชาชนค่ะ
ทีนี้ต่อไปเนี่ย
เมื่อเวลาประมาณ 10 นาฬิกาของวันที่ 10 มกราคม 2566 นายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ 2 ตำบลที่ประสบปัญหาเมื่อน้ำทะเลหนุน จุดแรกก็คือที่หมู่บ้านประมงหมู่ 8 พันท้ายนรสิงห์ซึ่งเมื่อวันที่ 25 ธันวาคม 2565 นายวัฒนาแตงมณี นายกอบต.พันท้ายนรสิงห์ได้ลงพื้นที่พร้อมกับผู้สื่อข่าวเพื่อดูปัญหาซึ่งพบว่าถนนเส้นนั้นน้ำท่วมสูงทั้งหมดเป็นปัญหาต่อการจราจรจะเข้าจะออกมีความลำบากมากและที่ผ่านมานั้นทางอบต.พันท้ายมีแผนจะดำเนินการยกระดับถนนแล้วแต่ก็ไม่สามารถทำได้เร็วเพราะว่าไม่มีผู้รับจ้างรับงานนี้แต่ว่าตอนนี้ได้ผู้รับจ้างแล้วก็จะลงมือดำเนินการซึ่งชาวบ้านก็อยากให้ทำเร็วเพราะว่านักเรียนคนทำงานจะได้เข้าออกสะดวกส่วนบ้านด้านข้างถนนนั้นหากว่าจะอยู่ต่ำกว่าระดับถนนก็จะค่อยๆแก้ปัญหากันไปอย่างไรก็อยากให้ถนนนั้นสูงไว้ก่อนค่ะ ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือที่หมู่ 8 ตำบลโคกขามเลยหน้าโรงเรียนบ้านชายทะเลโคกขามมิตรภาพที่ 95 ซึ่งเป็นถนนของอบต.โคกขามระยะทาง 710 เมตรเชื่อมต่อกับหมู่ที่ 2 ตำบลบางยะแพรกถนนส่วนนี้ยังต่ำกว่าจุดอื่นอยู่ประมาณ 45 เซนติเมตรโดยทางอบต.โคกขามมีโครงการจะยกระดับถนนขึ้นแล้วตั้งแต่ปี 2562 แต่ก็ยังหาผู้รับจ้างไม่ได้รวมทั้งยังเคยมีปัญหาที่ชาวบ้านบางครัวเรือนไม่ยอมให้ทำเนื่องจากกลัวจะกระทบต่อการประกอบอาชีพเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพราะหากจะทำถนนจะต้องมีการปิดท่อลอดใต้ถนนเป็นระยะเวลาพอสมควรด้วยแต่ว่าปัญหานี้นั้นได้จบลงแล้วเพราะว่าผู้นำชุมชนได้มีการชี้แจงให้เหตุผลจนชาวบ้านยอมให้ดำเนินการเพราะไม่อย่างนั้นก็จะต้องทนกับน้ำท่วมแบบนี้ตลอดไปค่ะ
มิดบางทีข้ามลงวังเลยอะ
แล้วที่พื้นที่ยืนเนี่ยครับ
ตรงเนี้ย
มอเตอร์ไซค์ไปทำงานไม่ได้อะ
หัวเข่านี่เลย
อ๋อ
รถ รถเล็กยังวิ่งลำบากเลย
มอเตอร์ไซค์อะ
ครับ
เดี๋ยวก็มอเตอร์ไซค์ต้องรอน้ำลงอะถึงไปทำงานได้อะ
มันจากนี้เองจากต้นมะขามนู่นมา ต้นมะขามนู่นไปสุดแค่เลยเสาไปหน่อยหนึ่ง พอตรงนู้นไม่ค่อยท่วมเท่าไหร่นะ
มาตั้งแต่มาอยู่เนี่ยแหละ
เมื่อไหร่ครับ
ไม่
มา
นานโขแล้ว
จะเป็น10 ปีแล้ว
เออนานโขแล้ว
พอถ้าหน้าน้ำทะเลเยอะเมื่อไหร่ก็ ท่วม
ถ้าหน้าน้ำเกิดเนี่ยจะท่วมที่เดือดร้อนคือมอเตอร์ไซค์นะไปทำงานมันลำบากพอน้ำท่วมปุ๊บ
อ่า โตขนาดผม
ไปทำงานไม่ได้นะต้องลาหยุดหรือไม่ก็ทำครึ่งวัน
ขนาดผมเอาดิน
ต้องรอน้ำลดเออเนี่ยตรงนู้นก็ทำตรงนี้ก็ทำอ่ะแล้วตรงนี้ปล่อยเราสงสัยนะว่าทำไมมันถึงค้างอยู่แค่นี้
ตรงนู้น
ส่วนในตอนนี้ก็อาจมีปัญหาในเรื่องของการสัญจร เพราะว่าเส้นนี้จะมีทางเข้าออกจุดเดียว และมีรถบรรทุก6ล้อวิ่ง หากทำถนนรถใหญ่จะเข้าออกไม่ได้ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้สั่งการให้ในอำเภอเมืองสมุทรสาคร และนายกอบต.โคกขาม วางแผนบริหารจัดการและแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านในช่วงที่ทำถนนด้วย ต้องไม่ให้ผู้ที่อยู่ติดกับถนนเส้นนี้ได้รับผลกระทบมากเกินไปส่วนทางชาวบ้านที่ยังมีปัญหากับการทำถนนอยู่บ้างนั้น ก็อยากให้ชาวบ้านด้วยกัน หรือว่าผู้นำชุมชน ไปพูดคุย ให้เข้าใจว่าในช่วงของการปรับปรุงถนนนั้นก็ย่อมมีอุปสรรค มีปัญหาในการดำเนินชีวิตอยู่บ้าง หากไม่ยอมปัญหาก็แก้ไขไม่ได้ ทางด้านนายอนุสรณ์สุขรุ่งเรือง นายกอบต.โคกขามได้ชี้แจงว่า ปัญหาที่พบก็คือไม่สามารถหาผู้รับจ้างได้ และยังมีชาวบ้านไม่ยอมเนื่องจากกลัวว่าจะได้รับผลกระทบจากการต้องปิดท่อลอดถนนในช่วงดำเนินการ ซึ่งตอนนี้ทางอบต.และผู้นำชุมชนก็ได้มีการชี้แจงให้เหตุผลกับชาวบ้าน ก็ทำให้ทั้งหมดเข้าใจ ส่วนการหาผู้รับจ้างนั้นคาดว่าภายในไม่เกิน 3 เดือนนี้จะหาผู้รับจ้างได้ โดยระยะเวลาการดำเนินการจะอยู่ที่ 150 วัน โดยทางอบต.ก็จะต้องวางแผนให้กระทบต่อการสัญจรน้อยที่สุดค่ะ
อยู่ที่หมู่ที่ 8 นะครับตำบลโคกขามนะฮะระยะทาง 750 เมตร ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่ใช้ ตำบลโคกขามนะครับ เชื่อมต่อ ตำบล บางยะแพรกหมู่ที่ 2 นะครับ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโคกขามได้ตั้งงบประมาณนะฮะได้ทางยก ให้ขึ้นจากเดิมมา 40 เซนเพื่อหนีน้ำนะครับ ได้ประกาศมา2เที่ยวแล้ว เที่ยวนี้ประกาศครั้งที่ 3 เพื่อปรับราคานะครับ ก็ยังมีชาวบ้านที่ร้องเรียนมาทางศูนย์ดำรงธรรมนะฮะแล้วก็วันนี้ก็ได้ท่านผู้ว่าท่านนายอำเภอนะครับ ได้มาชี้แจงให้ทางชาวบ้านได้ทราบแล้วว่าตอนนี้อยู่กำลังหาผู้รับจ้างนะครับ ก็ คงใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะฮะ ก็จะได้ผู้รับจ้างแล้วนะครับปัญหาเนี่ยอยู่ที่ช่วงได้1 ปีนะฮะปัญหาเกี่ยวกับคือการไม่เข้าใจกันที่ว่ามีผู้ ชาวบ้านได้ทำเลี้ยงกุ้งนะฮะก็ บางครั้งก็กลัวเรื่องที่ว่าเราจะเอาน้ำออกใช้เวลาหลายเดือนเนี่ย ทำให้ ของทะเลเสียหายนะครับ ตอนนี้ก็ทางผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ พนอมก็ได้ประชาสัมพันธ์และก็เข้าใจกันแล้วครับ